บ้านเขา อยากกลับไปเบิ่งหมอลำคือเก่าเต้นหน้าหันสอดเศร้า กับผู้สาวคนเดิมอยากกลับไปยังเล่นคันแท้นา ไปสาบา ย่ำตำประคงเดิมคิดทอดท่านเดิม คือทางเมื่อบ้าน เฮา คอยเป็นคนอีสานคอยมาทำงาน คอยมาอยู่ตั้งนานหลายปีสิกลับบ้าน คอยบอกเคยลืมเทียงหน้าเราไกล ตกยามบุญปีใหม่จึงได้พอกันอีกเทื่อโอฮะโอละนอ โอฮะโอ ละนอโอฮะโอละนอโอ โอฮะโอละนอ ใจเต็มฝันคนอยู่ทั้ง จะรู้หรือเปล่า คืนนี้มีหนึ่งคนเหงาฝากคำกับดาวบอกว่ายังห่วง ในวันที่น้องบินแรมพา โอบปีกคว้างอยู่กลางเมืองหลวง พกความรู้ตั้งกับดวงติดตามถามทวงหนทางสร้างฝัน อยู่ห้องเช่ากินข้าวริมทางทำงานรับจ้างได้ตังค์นิดหน่อย คือความจริงที่ท้ายถอยบอกใจดวงน้อยไม่ยอมไว้วัน ความฝันและคำสัญญาก่อนโบกมือลาบ้านเราวันนั้น ความหมายไม่เคยแปรผันยังเชื่อสักวันฟ้าคงเข้าตา อยู่บ้านเรายามหนาวก็หนาวแค่เพียงกายหากมองไปยังมีไออุ่น กลับจากนายังหอมละมุนกลุ่นดอกราตรีลอยลงข้างทาง อยู่เมืองหลวงยา เหงาชนหนาวโดยเดียวดายตากแสงไฟที่อ่อนก็ไม่สา ดังแสงดาวลอยในฟ้ากว้างพรุ่งนี้เส้นทางจะเป็นอย่างไร หลับตาฝันถึงภาพบ้านเรา เห็นยอดพร้าวไว้ในแสงเดือน ลมหนาวขึ้นนี้ย้ำเตือนผ่านอีกหนึ่งเดือนแล้วในเมืองใหญ่ เฝ้าฝันถึงวันได้ดีได้มีงานที่ตามวาดหวังไว้ คือวันหนึ่งที่หัวใจ จะหอบรักไปซบอุ่นไอดิน อยู่บ้านเรายามหนาวก็หนาวแค่เพียงกายหากอดไปยังมีไออุ่น กับชนะยังหอมละมุนรุ่นน้องราตรีลอยลงข้างทาง อยู่เมืองหลวงยามเหงาชนหนาวโดยเดียวดายตากแสงไฟนีออนก็ไม่สาง ดังเสียงดาวลอยในฟ้ากว้างพรุ่งนี้เส้นทางจะเป็นอย่างไร หลับตาฝันถึงภาพบ้านเราได้เห็นยอดพร้าวไว้ในแสงเดือน ลมหนาวคืนนี้ย้ำเตือนผ่านอีกหนึ่งเดือนแล้วในเมืองใหญ่ เฝ้าฝันถึงวันได้ดี ได้มีงานที่ตามวาดหวังไว้ คือวันหนึ่งที่หัวใจ จะหอบรักไปซบอุ่นไอดิน คือวันหนึ่งที่หัวใจ จะหอบรักไปซบอุ่นไอ ดิน ไปเอาไปมวนต่อ ค่าตัวกระจายแล้วที่มาเล่นเพียงสองเพลงได้ไปเล่นต่อ
เสร็จแล้วนะครับพี่น้องเสร็จแล้วเด้อพี่น้องขอบพระคุณทุกๆการ
ไปเล่นต่อยุ่งงานงานเฮาเราหมักมวนแบบงานไหนเรา
การรับชมครับพี่น้อง ขอบพระคุณทุกๆการรับชมนะครับผมขอบพระคุณพี่น้องครับผมที่เข้ามารับชมในไลฟ์นี้เด้อพี่น้องบ่าวเบิร์ดจะทำการลงไลฟ์ก่อนนะครับผมขอบคุณพี่น้องหลายครับผมขอบคุณ ทุกๆความแสดงความเสียใจจากพี่จากน้องครับผม ก็ คน สู้ก็ต้องอยู่ต่อไปเนาะพี่น้องเนาะคนอยู่ก็ต้องสู้ต่อไปเนาะพี่น้องเนาะจั่งใดก็ขอ ให้พี่น้องครับผมดูแลสุขภาพเจ้าของให้ดีเด้อพี่น้องครับผม อันว่าความตายนี้พี่น้องแขวนคออยู่ซุบาทย่างพี่น้องอย่าประมาทในการใช้ชีวิตเด้อครับผมครับ บ่าวเบิร์ดก็ฝากพี่น้องครับผมดูแลสุขภาพนะครับผม ใช้ชีวิตให้มีความสุขพี่น้องเนาะครับ จั่งใดก็ บ่าวเบิร์ดก็ขออนุญาต ลงไลฟ์ไว้เพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องโอ๊ยสิไห้กับบอสนกพี่น้องว่าหั้นนี่ บ่าวเบิร์ดสิไห้พี่น้อง บ่าวเบิร์ดจะเดินกลับไปบ้านพักพี่น้องย่างกลับไปบ้านพักแล้วก็ไปต่อท่าเพลงใหม่ก่อนพี่น้องครับ จั่งใดก็ฝากพี่น้องครับผมดูแลสุขภาพตัวเองดีๆนะครับผม ความตายบ่มีผู้ใดอยากให้มาฮอดดอกพี่น้องสักมื้อมันก็จะเป็น คิวของเราพี่น้อง